สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจโปรโมชั่นมิตซู by บาสนะครับ วันนี้บาสจะพามาชมตัว RALLIART ซึ่ง RALLIART เนี่ยมันจะมี สาม รุ่นเนาะวันนี้บาสจะพามาชมตัว Mega Cab แล้วก็วันนี้จะมีพิธีกรพิเศษก็คือ นี่เลย อุ๋งอิงนะครับเซลอุ๋งอิง วันนี้จะยกหน้าที่ให้อุ๋งอิงเป็นคนพาชมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวไปชมรถกับน้องอุ๋งอิงกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อุ๋งอิงนะคะจะพาดูรถรุ่นพิเศษนะคะของมิตซูนะคะจะเป็นรุ่น RALLIART จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็จะเป็น Mega Cab แบบที่สองนะคะก็จะเป็น Double Cab นะคะ แล้วแบบสุดท้ายจะเป็นแบบปาเจโร่นะคะ ในรุ่นพิเศษรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง เฉดสีให้เลือกนะคะ แต่ว่าวันนี้อิงจะพาดูแบบ Mega Cab รุ่นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความพิเศษของ RALLIART รุ่นนี้นะคะ จะมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของรุ่น RALLIART พิเศษรุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำเงามาพร้อมกับปั๊มโลโก้ Mitsubishi นะคะ แบบนี้เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้านะคะที่เป็นสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ยังมีโลโก้แบบ RALLIART ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นล้อสีดำเงา ส่วนยางอะไหล่ก็จะเป็นล้ออัลลอยเช่นเดียวกันขนาด สิบหก นิ้วแบบนี้เลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็ยังมาพร้อมกับบังโคลนที่เป็นสีแดงตัดกับสีดำของตัวรถด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ สีแดงตัดดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ RALLIART ด้านหลังนะคะยังมาพร้อมกับ มือจับนะคะที่เป็นสีดำเงา ส่วนในรุ่นที่เป็นสีขาวนะคะ มือจับก็ยังคงเป็นสีดำเงาเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับสติกเกอร์แบบ RALLIART ด้วย รุ่นพิเศษรุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ที่สามารถล็อกและปลดล็อกได้นะคะ ภายในกุญแจ เดี๋ยวยังไงเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ รุ่นตัวรถรุ่นพิเศษ RALLIART นะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำเงา ส่วนสีขาวก็จะเป็นสีดำเหมือนกันเพื่อเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะภายในของตัวรถ กว้างขวางสะดวกสบายขึ้นลงก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูที่กระจกนะคะ กระจกทั้งสองบานเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองบานก็ปรับและพับเก็บไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ RALLIART รุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับพรมนะคะ พรมก็ดีไซน์ปั๊มแบบ RALLIART ด้วยนะคะ เป็นพรมสีดำตัดคลิปแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เดี๋ยวไงขออนุญาตขึ้นไปที่ตัวรถเพื่ออธิบายภายในนะคะ ภายในตัวรถนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถปรับคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงได้ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปุ่ม สาม ปุ่มแบบนี้นะคะ ปรับองศาเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ความเย็นได้ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบห้า speed นะคะ มาพร้อมกับที่ชาร์จไฟขนาด สิบสอง โวลต์จำนวน สอง ตำแหน่งด้วยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ เวลาชาร์จแบตในตัวรถยนต์นะคะ ในรถคันนี้นะคะ รุ่นพิเศษก็ยังมาพร้อมกับคานเหล็กนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในตัวรถให้ด้วยนะคะ ยังมาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ ช่วยเพิ่มในเรื่องของแรงเบรกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งหมด สอง ตำแหน่งคู่หน้า ยังมาพร้อมกับ central lock ด้วย แล้วก็เบาะของภายในนะคะ จะเป็นเบาะผ้า ยังมีความพิเศษนะคะ ที่เหนือกว่านี้ก็คือในขณะที่ลูกค้าขับรถอยู่นะคะ ด้วยความเร็วแล้วต้องเบรกฉุกเฉินนะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะติดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อป้องกันคันข้างหลังมาชนเราเนาะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยให้กับตัวเราและครอบครัวเราด้วยนะคะ ท้ายนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอิงจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นดาวน์ศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ แฟนเพจท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักมาได้ที่ inbox แล้วเจอกับอุ๋งอิงใหม่รอบหน้า สวัสดีค่ะ